ทุกคนคะ คือเมื่อกี้นี้แพรลืมกดอัดเว้ย คือตอนนี้เป็นเวลา 8:30 นะคะ คือ Murder มันยังเล่นไม่ได้เลย ไม่ใช่หมายถึงเล่นไม่ได้แบบนั้นนะทุกคน คือมันไม่มีคนเล่น <laughs> แพนก็เลยต้องมาอัด bedwars นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากอัด bedwars แต่ว่าคือแพนเล่นไม่เก่งไง แพนก็แบบว่ากลัวทุกคนแบบว่าจะ หาว่าแพนแบบเล่นกากอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะทุกคน ก็ <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ยศมัน AFK ยศมัน AFK ใช่ไหม เอ้า ใครยิงแผนอ่ะ อ๋อ ฝั่งนู้น ทุกคนคือตอนเนี้ยคือ โอ้ ของ ยังไม่มีของเลยแล้วแพนมากลางแล้วว่าดูดิ <laughs> แล้วเพื่อนมันก็ตามแพนมา แพนก็ลืมใส่รีซอสอย่างเช่นเคย เดี๋ยวแพนขออนุญาตฟาร์มของก่อนนะคะทุกคน ไม่ได้ยินเขาเหรอ ตึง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  เอาตายแล้วเหรอ ไปนู่นละ โหลดินเปล่า อยู่เปล่า ต้องถามว่าอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แน่เลยอะสงสัยบอสไปแปรงฟันมั้ง เฮ้ย โอ้ ใช้ทองทั้ง3เลยเหรอ ต่อไปเราจะต่อไปฐานสีเหลืองนะคะทุกคน สีเหลืองมียศไหม ไม่น่ามีนะ ถ้ามีคือแบบจะรู้ไง มันไม่มี สีเหลืองเหรอ ว่าแต่สีเหลืองมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ มันมาทางนี้ คิดว่าแพนไม่เห็นเหรอ ทุกคนคิดว่ามันตายปะแพนคิดว่ามันตายนะ ไม่ตายเหรอ อ๋อ ติดไฟตาย โดนไฟคลอกตาย <laughs> มาเล่นแบบชิวๆนะคะทุกคน แพนไม่เน้นเก่งนะ แต่ก็ดีอย่างที่มันไม่มียศไง หมายถึง ไม่ได้หมายถึงไม่มียศแบบนั้นนะ หมายถึง คือตอนนี้มันไม่มียศ ไอ้แมปเนี้ย เย้ 4 นาที 30 โห เลขโคตรสวยเลย เอาใหม่ต่ออีกสักเกมทุกคน เดี๋ยวแพนขอเข้าไปดูก่อนว่า Murder เข้าได้ยัง ไอ้
A few moments later.
Murder มีอยู่ 11 คนนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะเข้าได้แล้ว